นับวันเหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นโดยฝีมือของกาดต่อผู้คนธรรมดาที่สัญจรไปมาผ่านพื้นที่ชุมนุมจะมีแต่เพิ่มขึ้นทุกวันนะคะหลายกรณีสร้างความสะเทือนใจให้กับสังคมเป็นอย่างมากเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วทางออกจะอยู่ที่ไหนติดตามได้จากคอลัมน์อัปเดตค่ะ
มาติดตามคอลัมน์อัปเดตจากหนังสือพิมพ์มติชน คอลัมน์สถานีคิดเลขที่ สิบสอง เรื่องเสียงที่สาม ประเทศไทยยามนี้คล้ายกับว่าจะมีคนเพียงสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งเป็นรัฐบาล คนอีกกลุ่มขับไล่ ระหว่างการขับไล่มักมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต เมื่อเกิดเหตุเราจะได้ยินเสียงแสดงความอาลัยและเกลียดชังผู้ร้าย เสียงที่ได้ยินเสียงหนึ่งได้ยินจากกลุ่มผู้ชุมนุม เสียงที่ได้ยินเสียงสองได้ยินจากกลุ่มที่ต่อต้านผู้ชุมนุม แต่เชื่อไหมว่ายังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ดำรงชีวิตท่ามกลางความขัดแย้งแต่ได้รับความเดือดร้อนด้วยเช่นกัน บางคนเสียชีวิต บางคนบาดเจ็บ บางคนถูกคุกคาม คนเหล่านี้เสียงไม่ดังเท่าเสียงสองเสียงแรก จึงขอเรียกว่าเสียงที่สาม เสียงที่สามนี้แรกๆมีปรากฏในสังคมออนไลน์ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีใครให้ความสนใจ อาทินิสิตบางคนโพสต์ประสบการณ์ตัวเองที่ถูกตรวจค้น บีบคั้น จนเปลี่ยนความกลัวไปเป็นความเกลียด ยังมีเสียงจากผู้ที่ต้องเข้าไปรักษาพยาบาลที่โรงพยาบาลจุฬาแต่เจอตรวจตาอย่างเข้มงวด แต่ระยะหลังคนในกลุ่มเสียงที่สามมักโดนทำร้ายร่างกายและรู้สึกว่าถูกขู่ ยิ่งเมื่อสัปดาห์ก่อนสามารถได้ยินเสียงที่สามอย่างน้อยสองครั้ง คนหนึ่งเป็นญาติของหนุ่มที่ขับรถเก๋งวีออสเข้าไปในพื้นที่การชุมนุมเพราะหลงทาง จากนั้นเกิดความผิดพลาดเช่นไรไม่ทราบ แต่สุดท้ายลงเอยที่หนุ่มวีออสได้รับบาดเจ็บสาหัส เสียงที่สามอีกคนเป็นเสียงของคนขับรถแท็กซี่ เขาเล่าว่าขับรถพาผู้โดยสารไปส่งข้างสวนลุมพินีในยามค่ำ แล้วก็เกิดเหตุร้ายเมื่อมีใครไม่ทราบกระหน่ำกระสุนออกมาจากสวนลุม ทำให้รถแท็กซี่ที่ใช้ทำมาหากินเสียหาย สอบถามไปยังม็อบได้รับคำชี้แจงว่าไม่เกี่ยว หรือที่เกี่ยวก็เพราะคนเจ็บเป็นฝ่ายที่เข้ามาปองร้าย เรื่องทั้งหมดนี้สะท้อนให้เห็นความจำเป็นที่ต้องมีกระบวนการยุติธรรม เมื่อมีข้อสงสัยและมีการจับกุม การจะลงโทษใครต้องผ่านการสอบสวน แก้ต่างข้อกล่าวหาและตัดสิน การตัดสินจะต้องอิงกับหลักกฎหมายที่การันตีว่าไม่ได้เอียงเข้าข้างใครไม่จงใจกลั่นแกล้งใคร กฎหมายที่เป็นหลักในการนำมาใช้ต้องผ่านสภาผู้แทนราษฎรซึ่งเป็นตัวแทนของคนที่จะต้องถูกบังคับใช้กฎหมาย ในการพิจารณาคดีความที่มีการกล่าวหาก็ต้องกลั่นกรองแล้วกลั่นกรองอีก กระบวนการสอบสวนต้องมีตำรวจและพนักงานอัยการคอยกลั่นกรองตรวจสอบความถูกต้อง กระบวนการในศาลมีทั้งชั้นต้นชั้นอุทธรณ์ชั้นฎีกา เหตุที่จำเป็นต้องมีก็เพื่อรับประกันว่าการพิจารณาตัดสินคดีต้องมีการตรวจสอบกลั่นกรอง การจับคนมาทุบจับผู้ที่เราสงสัยมาทำร้ายจึงไม่ใช่หนทางที่ถูกต้อง เพราะคนที่ถูกกระทำเช่นนั้นอาจจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือกระทำผิดคิดร้ายใครเลยก็เป็นได้ อาทิเรื่องหนุ่มขับรถเก๋งผ่านมาแล้วเจอทำร้าย อาทิแท็กซี่ขับรถมาจอดแล้วเจอรุมยิง เป็นการทำร้ายและรุมยิงตามความเชื่อที่ว่าน่าสงสัยเท่านั้น วิธีการเช่นนี้มีแต่เสียไม่มีได้ ผู้เสียหายอาจเสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บ ส่วนผู้ก่อเหตุย่อมมีความผิดตามกฎหมาย ดังนั้นหนทางที่ดีที่สุดควรยึดหลักกฎหมาย สงสัยใครก็คุมตัวส่งตำรวจแล้วปล่อยให้กระบวนการยุติธรรมทำงาน ดีกว่าจับกลุ่มแล้วลงมือกับเสียงที่สามซึ่งเป็นคนที่คุณก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร